รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
你好 Follow me มาแล้ว สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้มหานครที่ใหญ่ที่สุดของจีน วันนี้ Follow me จะพามาชมบรรยากาศเซี่ยงไฮ้ที่ต่างกันสองขั้วนั่นก็คือโบราณสุดๆ แล้วก็ทันสมัยสุดๆ และจุดเริ่มต้นของวันนี้นั่นก็คือ สวนที่มีอายุมากกว่า100 ปี สวนอี้หยวนจะสวยงามและมีความน่าสนใจขนาดไหน ตามเข็มไปเจอเพื่อนร่วมทางของเราคนนี้กันดีกว่าค่ะ
Kelly Bright Resolution Cream สัมผัสผิวที่ดีในวัยเรา
นี่ฮาวค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เข็มอยู่ที่ยูหยวนค่ะ เข็มนะคะ รอแขกรับเชิญของเข็มอยู่นะคะ แขกรับเชิญคนนี้เนี่ยนะพิเศษมากๆเลยนะคะเขาบอกให้เข็มมารอตรงนี้ค่ะ วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะ คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ แขกรับเชิญของเข็มคุณปีเตอร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
คุณปีเตอร์นะคะ เป็นคนเซี่ยงไฮ้เลย
ใช่ครับ
ทำไมถึงนัดเข็มที่อยู่หยวนนะคะ
ที่นี่ก็เป็นที่แลนด์มาร์คเซี่ยงไฮ้แต่ก่อนเป็นที่หมู่บ้านประมง
หมู่บ้านประมง 400 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็เป็นที่เมืองเก่าเมืองโบราณที่เซี่ยงไฮ้ครับ
อันนี้คือเป็นเมืองเก่ารูปแบบเมืองนี่เป็น original เหมือนเดิมเลย 400 ปีที่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ วันนี้จะพาเข็มไปไหนบ้างคะในนี้
โอ้ที่นี่ชื่อดังนะที่อาหารเซี่ยงไฮ้มีเสี่ยวหลงเปาแล้วก็มีเดินชาที่นี่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยคุยไปด้วยเนาะ
ได้เลย ได้เลยเชิญครับ
ได้ค่ะไป
สวนอี้หยวนนะคะเป็นสวนสไตล์จีนที่สร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง อายุราวๆ 400 ปี เป็นสวนขนาดใหญ่มีเนื้อที่กว่า 12 ไร่ด้วยกัน ด้านในเขาก็มีสิ่งปลูกสร้างสไตล์จีนโบราณกว่า 20 หลังนะคะ แต่ละหลังนั้นถูกเชื่อมต่อกันด้วยสะพานข้ามบ่อน้ำท่ามกลางสวนที่มีต้นไม้ใหญ่ดอกไม้แล้วก็หินสวยงาม เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่นักเดินทางเนี่ยต้องมาชมความสวยงามของสวนแห่งนี้ค่ะ
คุณพีเตอร์ค่ะเราเข้ามาในสวนนี้แล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยประวัติความเป็นมายังไงคะทำไมอยู่ดีถึงจะมาสร้างสวนแบบนี้ที่มีทั้งภูเขามีทั้งน้ำ
ประมาณ300 ปีก่อนก็มีเศรษฐีสร้างการ์เด้นตัวนี้แล้วก็คนจีนโบราณเขาสร้างเป็นที่ว่ามีฮวงซุยด้วยก้อนหินก็มาจากที่ไท่หูที่ใต้น้ำเขาก็ขนมาที่นู่นแล้วก็ตั้งเป็นที่
อ๋อก้อนหินใต้น้ำ
แล้วก็เขาทำเป็นที่ภูเขา
ค่ะ
แล้วก็ต้นไม้ก็เป็นที่งอแล้วสวยงาม
ถูกออกแบบโดยฝีมือมนุษย์
ใช่ถั่วแบกใช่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 ปลาเลี้ยงแล้วก็เรียกว่าที่ว่าหมูหิงดีว่ามี
อ๋อ อ๋อทุกอย่างคือเกี่ยวกับฮวงจุ้ยหมด
เรือมีใช้ ใช่ใช่ใช่ฮงช่วย
แล้วถามนิดนึงค่ะคำว่ายู่หยวนเนี่ยแปลเป็นไทยว่ายังไงคะหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้
ก็ ยู่หยวนที่ว่าสมัยก่อนเขาสร้างเป็นที่ว่าคนเศรษฐีเขาอยากให้บ้านน่ะ สงบ เนี่ยแล้วก็ happiness ครอบครัวมีความสุข
อ๋อ มีความสุข
เพราะฉะนั้นยู่ก็มีความสุขแล้วก็เนี่ยดีแล้วก็มีความสุขไม่วุ่นวายครับ
ทุกอย่าง อ๋อไม่วุ่นวายมีความสุขสงบนะคะยู่หยวนเนี่ยแปลว่า
ครับ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
garden
การ์เด้นค่ะสวน
ก็จริง Garden of Happiness นั่นแหละก็คือสวนแห่งความสุขรื่นรมสงบเงียบอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ขอบอกเลยว่าใครที่เป็นสายธรรมชาติแล้วมาเซี่ยงไฮ้ไม่ควรพลาดที่จะมาชมสวนอี้หยวน โดยถ้าเดินชมกันแบบชิลๆ1 ชั่วโมงก็ยังเดินไม่ทั่วเลยนะจ๊ะ ที่นี่เหมาะจะมาเที่ยวกันแบบเดี่ยวแบบหมู่คณะ หรือว่าจะพาเด็กๆมาชมธรรมชาติและสถาปัตย์จีนสวยๆก็ได้ โดยค่าเข้าชมคนละ 40 หยวน หรือราวๆ 170 บาท เวลาเปิดก็ตั้งแต่ 8:30 นถึง 17:15 น.อย่าลืม follow me เลยนะ หลังจากเดินชมสวนอี้หยวนกันไปแล้ว รอบๆนอกของสวนก็เป็นที่ตั้งของตลาดเฉินหวังเมียว หรือตลาดร้อยปีเซี่ยงไฮ้มีขายของที่ระลึกร้านอาหารร้านขนม เรียกว่าครบทุกอย่าง ถ้าต้องการซื้อของในสไตล์ local ต้องที่นี่เลย อาคารบ้านเรือนก็จะเป็นสถาปัตยกรรมโบราณสมัยราชวงศ์หมิงแล้วก็ราชวงศ์ชิง
อันนี้ก็จะมีรสแบบชาเขียวรสอะไรต่างๆนานาขายยังไงคะอันนี้ขาย
ตัวนี้ 43元ต่อ5กิโล500 กรัม
แล้วอันนี้เหมือนกันอันนี้เป็น
เหมือนกันเหมือนกัน
ลูกอมจะผสมกันเลย
ชั่งน้ำหนัก ได้ค่ะ
พอเราเดินมาพักใหญ่แล้ว ปีเตอร์ก็ขอชวนเข็มขึ้นมาชิมอาหารบน food court ของที่นี่กันหน่อย เราไปดูบรรยากาศแล้วก็หน้าตาของอาหารที่นี่กันดีกว่าค่ะ
เนี่ยค่ะพอเราออกจากสวนเนาะแล้วก็มาที่ food court นะคะจริงๆมันมีทั้ง3ชั้นเลย
ใช่ใช่
แต่ว่าเราก็เลือกชั้นตรงนี้เพราะว่าอาหารจะแพงกว่าข้างล่างหน่อยนึง แต่ข้างล่างเมื่อกี้คนเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่
ก็จะมีอาหารวางวางวางไว้เต็มเลยนะคะ ก็ไปเลือกหยิบมาเลยชอบแบบไหนหน้าตาแบบไหนแล้วก็เดินอ้อมไปจนสุดแล้วก็จ่ายตังค์อันนี้ไม่ใช่เครื่องดื่มนะคะ
ไม่ใช่เครื่องดื่มครับ
เขาให้มาอย่างนี้เลยอ่ะ
ตัวนี้ภาษาจีนก็เรียกว่าทางเปาจริงๆก็แปลว่าเสี่ยวหลงเปาใหญ่หน่อยน้ำซุปข้างในเยอะเพราะฉะนั้นเขาใช้หล่อดู
โอ้โห อาหารเขาเพียบมาก เราจะสังเกตได้เลยว่าจะมีชาวเซี่ยงไฮ้หรือว่านักท่องเที่ยวมาฝากท้องไว้ที่นี่ และส่วนมากก็จะเป็นอาหารจีนล้วนๆ แต่กระซิบนิดนึงว่าใครไม่ชอบอาหารรสชาติแบบจีนแท้ๆ บอกผ่านที่นี่ไปเลยเนาะ ชมเซี่ยงไฮ้แบบย้อนยุคกันแล้ว เบรกหน้าจะพาไปชมส่วนที่เรียกว่าทันสมัยสุดๆของมหานครเซี่ยงไฮ้ และสำหรับแฟนรายการ Follow Me เรามีของที่ระลึกจากตลาดเฉินหวังเมียวมาฝากกันด้วย อย่าพลาด Follow Me เบรกหน้านะ Follow Me กลับมาแล้ว หลังจากเราเดินชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่ของจีนกันไปแล้ว คราวนี้ขอเปลี่ยนขั้วเลย มาเจออะไรที่เป็นตึกทันสมัยไฮเทคและก็สวยงามด้วย ที่ที่เราจะไปก็คือย่านลู่เจียจุ่ย ซึ่งเป็นที่ตั้งของสัญลักษณ์เมืองเซี่ยงไฮ้อย่างหอไข่มุกตะวันออก Oriental Pearl Tower และตึกการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน อย่างตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ แล้วก็ตึกเซี่ยงไฮ้ World Financial Center บอกเลยว่าตรงนี้แหละคือย่านที่เราสามารถเห็นความเจริญขั้นสุดของเซี่ยงไฮ้ จะมีอะไรน่าตื่นเต้นรอเราอยู่บ้าง ไป Follow me กันดีกว่า
เมื่อกี้นะคะ เข็มพาไปเที่ยวเมืองเก่าๆแล้วนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมเก่าๆหมู่บ้านเก่าๆทั้งนั้นเลยแวบเดียวเข็มก็พาคุณผู้ชมมาที่อีกฝั่งหนึ่งของเมืองนะคะ ด้านนี้เขาเรียกว่าเป็น innovative เลยเนาะ
ใช่ใช่เป็น Finance Center Innovation Center อย่างเนี้ย
ใช่ค่ะไฮเทคมากแล้วตอนนี้เนี่ยเรายืนอยู่ตรงไหนคะ
จากที่นี่ก็เรียกว่าผู่ตงแล้วที่นี่เรียกว่าผู่ซีตะแบน
ฟูซี่ ด้านนี้คือผู่ตงคือเมืองใหม่นั่นเอง
ใช่ใช่ เมืองใหม่ครับ 20 ปีแล้วครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราเดินกันมาเนี่ยนะคะมีจักรยานขี่รอบเลยอ่ะ
ใช่ใช่ว่าสแกนจักรยานเรียกว่าsharing bicycle
อ๋อ
ทุกคนก็ใช้ได้ครับ
อยากจะได้เนี่ยเราต้องมีแอปเราต้องเป็นคนที่นี่นะคะเราก็ใช้โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยยิงตืดยืมจักรยานขี่ได้รอบเลยเห็นบอกว่า30
ใช่ใช่ ใช่
กิโลเมตรเนี่ยระยะทาง
ระยะทางที่นี่ใช่
ใช่ค่ะ
ที่นี่ราคา30 กว่ากิโลเมตรครับ
และอันนี้เนี่ยนะคะถ้าเดินไปเรื่อยสะพานนี้ก็สวยงามมากเห็นเมืองทั้งสองฝั่งเลยนะคะแล้วแถวนี้ปกติเขามาทำอะไรกันคะ
ที่นี่ตอนเช้านะมีนกธรรมชาติมาเลยเยอะแยะเลย
มีนกเหรอคะ
ใช่ใช่
แล้วตรงนี้เนี่ยที่เราเดินมานี้ก็คือคนก็จะมาทั้งวันเลยมาชมวิวกัน
ชมวิวแล้วก็กลางคืนก็มีบาร์ด้วย
มาเดท
ตอนเช้าก็มี ปั่นจักรยานออกกำลังกายวิ่งแล้วก็อากาศดีด้วยแล้วก็มีนกธรรมชาติธรรมดาด้วยครับ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆกันดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ Follow me
Follow me Follow me.
จากจุดชมวิวตรงนี้เรากำลังเดินไปที่วงเวียนหมิงจู ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถจะมองเห็นทุกตึกได้ ส่วนห้างใหญ่ๆซุปเปอร์แบรนด์มอลล์ตรงวงเวียนนี้เป็นห้างของคนไทย ซึ่งมีแบรนด์เต็มไปหมดเลยจ้า
จากจุดเมื่อกี้เนี่ยนะคะเราเดินทะลุซูเปอร์แบรนด์มอลล์มานะคะแล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยค่ะนี่ทุกคนก็คุ้นเคยนะคะหอไข่มุกนั่นเองค่ะคุณปีเตอร์ค่ะตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ
ครับ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าลู่จ้าจุย Finance City
Finance City แล้วหอไข่มุกเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันใช้ทำอะไรอ่ะ
จริงๆว่าเป็นที่เสาทีวีเสาโทรทัศน์ส่งสัญญาณสมัยก่อนมีออฟฟิศอยู่ที่นู่นครับแล้วก็ตอนนี้เป็นที่ท่องเที่ยว
อ๋อตอนนี้คือไม่มีแล้วไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีใช้ตัวนี้แล้ว แล้วก็ที่มีศาลลู่
ค่ะ
ศาลไข่มุกคนละฟังก์ชันนะก็ว่ามี ร้านอาหารด้วย แล้วก็มีที่ชมวิวด้วยโรงหนังด้วย
อ๋ออยู่ข้างในนี้ทั้งหมดเลย
มีเลยมีเลย
ความสูงประมาณ
ความสูงที่สูงสุดประมาณ400กว่าเมตร แล้วก็ที่นู่นมีเครื่องเล็ก
แต่เราจะไม่ขึ้นหอไข่มุกนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นตึกอื่นค่ะที่สามารถยิงมาเห็นหอไข่มุกนี้ค่ะเพราะเห็นว่าอันนี้เป็นแบบแลนด์มาร์กเลยนะสวยมากแล้วทุกคนรู้จักแล้ว
ครับ ใช่ ใช่ใช่ทุกคนรู้จักแล้วก็น้ำด้วยครับ
The Oriental Pearl Tower หอไข่มุกหรือที่เรียกเต็มๆว่าหอไข่มุกตะวันออก เป็นหนึ่งในหอส่งสัญญาณวิทยุและโทรทัศน์ที่สูงที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในย่านผูตง ริมแม่น้ำหวงผู่ สร้างเสร็จเมื่อปีคศ 1994 แล้วก็ปัจจุบันจัดว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเซี่ยงไฮ้รูปทรงของหอก็เก๋ไก๋แปลกตา เป็นเหมือนไข่มุกจำนวน 3 เม็ดเรียงกันขึ้นไปด้านบน ผสมผสานความงามแบบโลกอนาคต กับความเป็นจีนโบราณได้อย่างลงตัวค่ะ ใครที่มาเซี่ยงไฮ้เราไม่มาจุดนี้ อ้าว เรียกว่าพลาด ขอแนะนำว่าต้องกลับไปเซี่ยงไฮ้ใหม่อีกรอบเลยนะ
คุณปีเตอร์ค่ะสำหรับคนที่อยากจะมาตรงนี้เนี่ยเราต้องนั่งรถไฟลงที่สถานีอะไรคะ
ลู่จ้าจุ๋ยครับ
ลู่จาจุแล้วเรานั่งสายอะไรอะคะ
ลู่จ้าจุ๋ยมีสายสองครับ
สาย2ก็คือจากไหนก็ตามเราก็ต้องมาสาย2ให้ได้แล้วก็มา
ใช่ ใช่
ลงตรงนี้เห็นตรงนั้นเป็นตึกมีแมคโดนัลล์
แมคโดนัลล์ลงมาก็เป็นที่
ข้างล่างก็คือสถานีอ๋อ
สายสอง
ชมบรรยากาศรอบๆวงเวียนหมิงจูไปแล้ว ทีนี้ก็เปลี่ยนมาชมเซี่ยงไฮ้ในมุมสูงกันบ้าง วันนี้เราเลือกที่จะขึ้นไปบนโรงแรม The Ritz-Carlton ชั้น 58 สามารถชมวิวและรับประทานอาหาร ชมบรรยากาศทั่วเมืองเซี่ยงไฮ้ได้เลย บอกเลยว่าสวยงามสุดๆนะ
ตอนนี้นะคะเราขึ้นมานะคะ ชั้น 58 ค่ะเมื่อกี้ตอนขึ้นลิฟต์นะหูนี่อื้อเลยอะแล้วด้านหลังเราก็เป็นหอไข่มุกนะคะ ถ้าเกิดขึ้นมานะคะ ก็สามารถกดลิฟต์ขึ้นมาต้องต่อ 2 ครั้งนะคะ มาเปลี่ยนลิฟต์ที่ชั้น 52 นะคะ โรงแรม Ritz-Carlton ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถสั่ง drink ทานได้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแตงโมค่ะ แล้วก็มานั่งทานได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะนั่งด้านนอกนี้นะคะ จะต้องสั่ง set menu ซึ่งแพงมาก จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากขึ้นสูงกว่านี้นะคะ ก็สามารถไปเลือกมีตึกรอบๆนี่หลาย ๆ ตึกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
มุมนี้สวยมาก ๆ เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเข็มนะคะจะนั่งรอจนมืดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันค่ะว่าสวยขนาดไหน เขาบอกว่าแสงไฟนี่สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ดื่มด่ำกับบรรยากาศดีดีทั้งกลางวันจนถึงกลางคืนกันเต็มอิ่มและเบรกหน้าเรามีของที่ระลึกจากตลาดเฉินหวังเมียวมาฝากกัน เอ้าอย่าพลาด Follow me เลยจ้า
Kelly Bright Resolution Cream สัมผัสผิวที่ดีในวัยเรา
ก่อนจะสรุปการเดินทางและเล่นเกมสนุกสนุกลุ้นของที่ระลึกจากเซี่ยงไฮ้เข็มเขาขอว้าไปจิบกาแฟที่ร้านเก๋ๆร้านนี้ ดิดจรัสที่อยู่ในโครงการช่างชุยตามเข็มไปเลย
คุณผู้ชมค่ะเป็นอีกครั้งหนึงนะคะที่เข็มมาที่ดิจรัส Craft and Cafe ค่ะ เข็มกลับมาเพราะว่าเข็มติดใจนะคะ เครื่องดื่มแล้วก็ขนมที่นี่นะ สวยและอร่อยมากๆค่ะ แต่วันนี้ค่ะ เข็มกลับมาเข็มจะนัดพบคุณก้องนะคะ เพราะว่าอยากจะคุยถึงการตกแต่งร้านค่ะ แล้วตอนนี้คุณก้องอยู่กับเข็มแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
คุณก้องสวัสดีค่ะ
ครับ
ร้านนี้อะค่ะ มี inspiration เป็นยังไงคะ
จริงๆแล้วไม่มีสไตล์ที่แน่นอนเลยครับแต่โจทย์ของเราก็คือว่า
ค่ะ
ด้วยโครงสร้างที่มันเป็น Industrial แบบเนี้ยครับ
ค่ะ
โดยเอาของ reuse เป็นคอนเซปต์ของช่างชุ่ยอะครับมาทำอาคารเอาของสะสมส่วนตัวของเราเนี่ยมาตกแต่งให้มันเข้ากับอาคารนี้อะครับซึ่งตอนแรกเราก็คิดหนักเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีของเรามันเป็นสไตล์วิกตอเรียนแต่จะมาเข้ากับ
ค่ะ
Industrial ยังไงแต่พอเราลองตกแต่งไปเราใช้ของสะสมส่วนตัวของเราไปพอมาจัดวางด้วยกันมันก็เลยเกิดเป็นสไตล์นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ
ซึ่งแรงบันดาลใจของเราจะเป็น
อ๋อ
สไตล์ Surrealism ก็คือการเอาของสองสิ่งที่มันไม่เข้ากันเลย
ค่ะ
มาอยู่ด้วยกันแล้วมันเกิดเป็นของที่ไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยครับ
ก็คือกลายเป็นเก๋ไปเลย
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณก้องบอกนิดนึงค่ะว่าร้านอยู่ตรงไหน
ครับอยู่ช่างชุ่ยนะครับโครงการช่างชุ่ยกรีนโซนนะครับฝั่งเดินมาทางห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
ของกรีนโซนก็จะเจอร้านอยู่ด้านซ้ายมือเลยครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เข็มมีเมนูในใจแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเข็มไปนั่งรอเพื่อนเข็มแล้วเดี๋ยวสั่งคุณก้องเนาะ
ครับผม ได้เดี๋ยวจัดการให้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะสาวสวยที่เข็มนัดไว้นะคะคุณอูวิสารัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นแล้วแบบอยากทานมากเลยค่ะพี่เข็ม
นะ พี่เข็มมาแล้วรอบหนึ่งพี่เข็มก็เลยสั่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอันแรกนี่นะคะคือ
ค่ะ
Rose Espresso
โอ้โห แค่ชื่อก็น่าทานแล้วเนาะ
อันนั้นทำไมโอ้ คือมันเป็นโอ้โอ้แบบโอ้อย่างเงี้ยส่วนของพี่เข็มนะเป็นชาเวียนา of Rose of Rose นะไม่ใช่ of Rose
<laughs>
เป็นแบบจะมีกลิ่นแบบ rose มีกลิ่นกุหลาบเวียนนานิดๆหอม
อืม แค่ยังไม่ได้เทไปยังรู้สึกแบบ
ใช่
ชาหอมมากค่ะ
และนี่นะพี่เข็มสั่งไว้ให้เลยค่ะนี้ค่ะ Passion Fruit แล้วก็อันนี้ก็เป็น Strawberry Scone นะคะสำหรับคนที่ชอบแบบไม่ได้หวานมากคุยกันเรื่องเที่ยวดีกว่าเพราะว่าเนี่ยนะพี่เข็มมาเพิ่งไปเมืองจีนมาค่ะไปเซี่ยงไฮ้มาแล้วก็ที่นู่นเนี่ยนะมีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักเยอะมาก
ค่ะ ได้ค่ะ เฮ้ยน่าสนใจมากเลยทำไมไม่ชวนก่อนไปอะค่ะ <laughs> เอาได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีกเห็นบอกว่าอยาก
อยากไป
ไปจีนใช่ไหม
แต่ว่าอย่างช่วงนี้คือเบบียังไม่2 ขวบอะคือจะไปเที่ยวไหนก็ไกลๆมากไม่ได้ก็
ค่ะ เมื่อกี้เห็นจุ๊จุ๊จุ๊อยู่
วิ่งอยู่แถวเนี้ยค่ะก็จะแบบแค่ใกล้ๆในประเทศก่อนช่วงนี้จะมีปัญหาเวลาถ้าต้องแบบเดินทางไปไหนไกลๆคือหนึ่งของลูกก็เยอะแล้วของแม่จะเยอะตามมันก็ค่อนข้างลำบากอะค่ะพี่เข็ม
เนาะ ค่ะ
ต้องรีบรีบทุกอย่างรีบกระทั่งการดูแลตัวเองเลยตั้งแต่มีลูกไม่น่าเชื่อชีวิตเปลี่ยน
ใช่ไหม คือตื่นมาก็ต้องลูกก่อนละ
ใช่จริงๆแม่ก็อยากสวยแต่แบบอะไม่ได้ต้องให้ความสำคัญเขาก่อนแต่ก็
ค่ะ
พอณเวลาเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ยังไงแม่ก็ต้องสวยแต่สวยแบบรีบด่วนแล้วก็ต้องสวยให้จบก่อนหน้าเนี้ยที่จะมาเจอพี่เข็มนะอุกำลังมองว่าอะไรที่ช่วยฉันที่ฉันทาเธอตัวเดียวอ่ะอันเดียวเนี่ยคือจบแล้วฉันสวยแล้วฉันมั่นใจคือตอนแรกก็หาอยู่ว่าจะยังไงดีเพราะว่าตัวอูเองอ่ะคุณผู้ชมก็จะมีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำแล้วก็จะเป็นในเรื่องของหน้าแห้งกร้านแล้วก็จุดด่างดำจะเยอะ
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ
อ่ะเรื่องเกี่ยวกับมีเบบีเกี่ยวอูก็เลยมองหน้าเพื่อนบางคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้าเขาดีชอบไปถามเพื่อนว่าแกใช้อะไรอะทำไมผิวดีอยากแบบผิวดีเหมือนเขา
อืม ค่ะ
แต่พอเอามาใช้ตามอะมันไม่ตรงจุดตรงปัญหากับที่เราเป็นมันก็ไม่ค่อยเห็นผลจนมีโอกาสได้ไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เรารู้สึกว่าเราไว้วางใจอ่ะเราก็บอกปัญหาเขาว่าพี่คะอูเนี่ยมีปัญหาเรื่องอ่ะหน้าหมองคล้ำมีพวกจุดด่างดำแล้วก็เริ่มที่จะมีริ้วรอยแล้วเขาก็เลยแนะนำเป็นตัวเคลลี่ครีม
อืม ค่ะนี่
ตัวนี้ค่ะพี่เข็มคือครั้งแรกเลยอันนี้คือผ่านการใช้งานของอูจริงๆนะ
ค่ะ
จริงๆมันเต็มกระปุกคุณผู้ชมครั้งแรกเนี่ยที่เขาบอกอ่ะอูลอง test ตัวเคลลี่ครีมกับมืออูว่าอูรู้สึกยังไงแล้วก็
ค่ะ อา
feeling ยังไงบ้างบอกเขานิดนึงคือลักษณะเนี่ยมันเป็นเจลเนื้อสีฟ้าค่ะแล้วเขาบอกว่าอ่ะอูเอาอย่างนี้วันนั้น
ค่ะ ค่ะ ลองเลยลองเลยลองด้วยลองด้วย
ได้พี่เข็มมันเป็นสารสกัดที่มาจากเมือกปลาดาวอะค่ะการทำงานของเขาด้วยสารสกัดจากเมือกปลาดาวอะค่ะแล้วในนี้เนี่ยเขายังมีสาหร่ายสีน้ำตาลจากฝรั่งเศสด้วย
โอ้ อืม
คือจะบอกว่าด้วยสรรพคุณของเขาเนี่ยมันจะช่วย พูดง่ายๆเหมือนการแบบปลุกผิวให้ตื่นอะพี่เข็มปลุกผิวให้รู้สึกว่า
ค่ะ
รับความสดชื่นของผิวที่กำลังจะมาเนี่ย
ค่ะ
คืออูทาเนี่ยจะบอกว่าปริมาณเยอะนะกับฝ่ามือลองดูพร้อมๆกัน เนี่ยค่ะมือล่างที่อุทาตัวเคลลี่ครีมเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่ามันมีความวาวแล้วก็มันมีความอิ่มน้ำของผิวมันช่วยให้ผิวกระจ่างขึ้นแล้วก็พูดง่ายๆเนี่ยมันดู
อื มๆๆ ค่ะ
bright ผิวต่างๆเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันแลดูกระชับขึ้น
ค่ะ
เวลาใช้เนี่ยอูใช้นิดเดียวพอตบๆนะตบๆให้มันแบบ
อืมๆ
มันยืดให้มันกระตุ้นใช่
หอมหอม หอม
แล้วก็ตบทั่วหน้าเลยสิ่งที่อูสัมผัสได้อันดับแรกเลยที่หลังจากใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะสำหรับตัวเคลลี่ครีม
ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันชุ่มชื้นไอ้ความที่แบบผิวเนี่ยที่มันไม่เรียบเนียนผิวเรามันดูเรียบขึ้นและที่สำคัญไอ้จุดด่างดำเนี่ยคือมันดีขึ้นจนณปัจจุบันเนี้ยอูแทบจะไม่ต้องแต่งหน้าเลยถ้าแบบไปส่งลูกไปเที่ยวหรือไปไหนเดินเล่นกับเขาตามห้าง
แล้ววันนี้มา follow me อย่างนี้ดีกว่ามา follow me เนี่ยจะมาแบบว่าเปล่าๆจะมาแบบโอ๊ยจริงจะเรียกยังไงไม่ได้ไง
ไม่ได้เนาะไม่ได้เนาะ
ค่ะ
อยากให้คุณเป็นหนึ่งในรีวิวว่าคุณใช้ตัวเคลลี่ครีมแล้วคุณมีความเปลี่ยนแปลงกันยังไงอูมาพร้อมสิทธิพิเศษด้วยพี่เข็ม
อืม ว่ามา
ฟังกันแบบนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันใช้ได้แบบนี้มันบำรุงได้แบบนี้คือมันตอบโจทย์แล้วทำให้อูหมดทุกปัญหากับผิวหน้าแล้วอะแพงไหมราคาอะไรยังไงปกติแล้ว1กระปุกแบบนี้อูลดให้จาก
ค่ะ
4,500 บาทเหลือเพียง 2,990 คุณผู้ชมจดเบอร์หรือว่ากดไว้ในมือถือก่อนอย่าเพิ่งโทรออกนะคะเบอร์นี้ค่ะ
อา
021263001 021263001 หรือว่า
ค่ะ
Line @KellyCream
ค่ะ
ฟังดีๆนะอูลดให้แล้วเป็น 2,990 นะคะ1แถม1แบบนี้
ค่ะ
ลดแล้วแถมคือพูดง่ายๆเนี่ย2กระปุกเนี้ย2,990 เอานี้ไปอีก1ชิ้น1ก้อนค่ะ
เลิศ
เป็นสบู่ชาโคคุณผู้ชมฟังดีๆนะคุณได้3อย่างแล้วอูให้อีก1ชิ้นได้หรือเปล่าคะ หยิบขึ้นมาเลย
เฮ้ยหนึ่งกระปุกเลยเหรอ
ให้อีกหนึ่งชิ้นแบบนี้อูพูดง่ายๆว่าคุณจะได้ทั้งหมด
อ่ะ 3กระปุก
3 กระปุก แล้วก็สบู่ charcoal อีก 1 ก้อนนะคะ 2,990 คือจบเลย และสำหรับอูก็จบเหมือนกัน เพราะว่าไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องหาอะไรมาดูแลผิวหน้าแล้ว
ค่ะ
เราอยู่ที่นี่คือเปิดโต๊ะเครื่องแป้งมาเปิดตามชั้นมาอูจะเจอแค่นี้ที่เหลือเป็น
ค่ะ
makeup เติมสีให้สวย
ไม่แต่ว่ามันคุ้มมากเลยนะ
คุ้ม
2990เราได้หมดนี้นะคะรีบโทรตอนนี้รายการนี้เลยนะคะเราจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลยค่ะ
ค่ะขออนุญาตนิดนึงพี่เข็มคือหลายๆคนบอกเฮ้ยฟังเธอบางทีฉันเพิ่งเปิดมาอูสรุปง่ายๆนะคุณผู้ชมถ้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่มีปัญหาเหมือนกับอูที่รู้สึกว่าใครก็ช่วยไม่ได้อูอยากให้ลองเปิดใจลองรับเคลลี่ครีมดู
สุด ได้ ค่ะ
ปัญหาของอูที่อูเคยเป็นนะไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหมองคล้ำจุดด่างดำแล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้าไม่เรียบเนียนมันกร้านอ่ะอูจบที่ตัวเนี้ยกับเคลลี่ครีมคุณลองดูค่ะไม่แน่ว่าเคล็ดลับเดียวกับอูเนี่ยอาจจะช่วยคุณได้โทรมาค่ะที่ 021263001
มีไลน์ก็ add มาเนอะมี
ได้ค่ะ
ไลน์ add ธรรมดาเลยเคลลี่ครีมนะคะ
3 กระปุกแล้วก็สบู่ charcoal อีก 1 ก้อนนะคะจ่ายแค่ 2,990 คือจบเลย
จะบอกว่าพีคมากนี่โทรกันก่อนนะโทรไปเรื่อยๆนะฟังเราไปด้วยนะจะบอกว่า3กระปุกกับอีกหนึ่งอย่างนี้พีคมากตอนนี้กำลัง
คุ้มมากพี่เข็มคือ
พีค
ไม่เคยให้คุ้มแบบเนี้ย
จูโห เอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณร้านดิจราดคราฟต์แอนด์คาเฟ่มากๆเลยนะคะที่วันนี้นะคะได้จัดขนมให้เราแล้วก็เครื่องดื่มโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณอูมากเลยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้อูดื่มต่อเนาะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากฟังเคล็ดลับดีๆจากคุณอูไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาบอกพิกัดการเดินทางไปยังจุดต่างๆของเรากันแล้วสำหรับการเดินทางไปสวนอี้หยวนและตลาดเฉินหวังเมียว ให้นั่งรถไฟใต้ดินเมโทรสาย 10 ลงที่สถานี Yuyuan Garden ก็จะมาเจอสวนแล้วก็ตลาดเลยนะ และสำหรับคนที่อยากไปชมความไฮเทคสุดๆของเซี่ยงไฮ้ที่วงเวียนมิงจูก็ขึ้นเมโทรสาย 2 ไปลงที่ลูเจียซุย station ก็จะถึงวงเวียนมิงจูซึ่งเป็นที่ตั้งของตึกต่างๆแล้วค่ะและวันนี้เรามีคำถามให้มาร่วมสนุกเหมือนเคย คำถามก็คือตลาดที่อยู่รอบสวนอี้หยวนมีชื่อว่าตลาดอะไร เรามีของที่ระลึกแก้วน่ารักมาฝากกันด้วย และผู้โชคดีในสัปดาห์ที่แล้วก็คือ ขอแสดงความยินดีด้วยจ้า และอย่าลืมไปยืนยันการรับรางวัลที่แฟนเพจรายการ Follow Me นะจ๊ะ และเซี่ยงไฮ้ในวันนี้เป็นสองขั้วที่ต่างกันสุดๆ ด้านหนึ่งมีสถาปัตยกรรมโบราณของจีนนับร้อยปี ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นตึกสูงเสียดฟ้าทั้งไฮเทคทั้งดีไซน์ก็เก๋ ส่วนสัปดาห์หน้ามีอะไรแปลกใหม่ในเซี่ยงไฮ้ให้ไปเจอกันอีกบ้าง ต้องตาม Follow Me กันต่อนะ ส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.